ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้มาผัดดอกหอมใส่ไก่หมักนุ่มๆกันนะครับผม เคล็ดลับการทำง่ายๆนะครับเป็นเมนูง่ายๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมรับรองอร่อยเด็ดเลยนะครับเพื่อนๆครับ ครับนี่ครับอร่อยมากนะครับชวนทำกินชวนทำขายนะครับผมค้าขายดีนะครับสำหรับเมนูผัดนะครับผม ครับต้อม ชาแนล53นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสำหรับการทำอาหารวันนี้นะครับก็วัตถุดิบก็จะมีดอกหอมนะครับแล้วก็เนื้อไก่นะครับล้างให้สะอาดนะครับด้วยเกลือนะครับแล้วก็หมักนะครับด้วย ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสนะครับซอสหอยนางรมครับอย่างละนิดนะครับผมเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะครับนะครับ น้ำตาลทรายนะครับผงปรุงรสน้ำปลาทิพรสซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสนะครับผมพริกไทยป่นนะครับผมน้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็มีกระเทียมนะครับ อันนี้ก็เป็นดอกหอมนะครับเลือกที่สวยๆนะครับผมล้างให้สะอาดนะครับแล้วก็หั่นนะครับผมเป็นท่อนพอประมาณนะครับไม่ต้องเล็กมากนะครับผม นี่ครับหั่นมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับแล้วก็กระเทียมสับให้เรียบร้อยนะครับไก่ก็หมักให้เรียบร้อยสัก10 นาทีถึง20 นาทีนะครับเพราะว่าไก่นี้จะนิ่มง่ายนะครับผม นะครับเดี๋ยวสักครู่จะลงมือผัดแล้วนะครับ ครับตั้งกระทะนะครับใส่น้ำมันนิดนึงนะครับแล้วก็ตามด้วยกระเทียมนะครับผมเอากระเทียมไป เจียวให้เหลืองนะครับผม นี่ครับเจียวกระเทียมให้เหลืองนะครับใส่กระเทียมไม่เยอะจะอร่อยนะครับ ครับใส่ไก่ลงไปเลยนะครับผม นะครับใส่ไปหมดเลยนะครับ ครับชอบ เนื้อสัตว์มากน้อยแล้วแต่เรานะครับ ก็กะปริมาณเอาตามผักนะครับที่เราใส่ไปนะครับ ผัดให้ไก่พอสุกนะครับผม หอมนะครับหอมนะครับผม นี่ครับใกล้จะได้ที่แล้วนะครับไก่เริ่มสุกแล้วนะครับผม แล้วก็มาใส่ดอกหอมลงไปเลยนะครับ ดอกหอมนี่ก็จะมีความหอมแล้วก็มีความหวานในตัวนะครับผม นี่ครับสีสันสวยงามมากเลยครับเพื่อนๆครับ เราจะไม่ผัดให้มันนิ่มเกินไปนะครับผม นี่จากนี้เราก็ใส่เครื่องปรุงไปเลยนะครับซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสนะครับน้ำมันหอยนะครับผงปรุงรสแล้วก็น้ำตาลทรายหน่อยนะครับกับปริมาณเอานะครับสำหรับเครื่องปรุงนะครับเพราะแต่ละท่านทานไม่เหมือนกันนะครับรสชาตินะครับผม นี่ครับเป็นเมนูที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับเพื่อนครับ นะครับ ทุกคนก็จะชอบนะครับอร่อยนะครับในครอบครัวนะครับ สังเกตว่าเนื้อไก่ก็มีความนุ่มนะครับผม ครับสีสันน่าทานมากเลยนะครับเพื่อนเพื่อนครับผม ถ้าแห้งไปก็เหยาะน้ำลงไปได้นะครับผมน้ำเปล่าสะอาดๆนะครับ นะครับ ครับเป็นเมนูที่ทำขายได้นะครับทำขายดีนะครับผมสำหรับร้านกับข้าวนะครับหรือว่าร้านข้าวแกงนะครับผม นะครับหยอดน้ำปลาลงไปหน่อยนะครับนะครับ หยอดน้ำปลารอบๆกระทะนะครับเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็เติมน้ำนิดนะครับแล้วก็ปิดฝาอบไว้สักพักนะครับผมให้ผักมันสุกทั่วกันนะครับผมไม่เหม็นเขียวด้วยนะครับผมจากนั้นก็เติมพริกแดงลงไปนะครับ นะครับผมเพิ่มความเผ็ดนิดๆนะครับผมหรือว่าถ้ามีเด็กเล็กก็ไม่ต้องใส่นะครับผมแล้วก็ตามด้วยโรยพริกไทยป่นลงไปนะครับ เพิ่มความหอมนะครับ นี่ครับได้ที่แล้วนะครับผม นะครับชิมรสชาติแล้วนะครับอร่อยเด็ดเลยนะครับเพื่อนๆครับ นะครับเสร็จแล้วนะครับตักใส่จานนะครับผมทานกับข้าวสวยร้อนๆนะครับอร่อยมากเลยนะครับเพื่อนๆครับ ครับลองไปทำดูนะครับสูตรง่ายๆนะครับสำหรับ ผัดดอกหอมใส่เนื้อไก่นะครับผม ไก่หมักอย่างดีนะครับอร่อยเด็ดเลยนะครับเพื่อนๆครับทานได้อย่างก็เรียกว่าเพลิดเพลินเลยนะครับผม นี่ครับใส่จานโชว์ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ นี่นะครับเมนูเด็ดวันนี้นะครับ ครับมาทานข้าวด้วยกันนะครับเพื่อนๆครับนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ต้อม Channel 53ด้วยนะครับกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับเมนูอาหารอร่อยๆนะครับก็จะมาทำให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผม ครับ ครับมาทานข้าวด้วยกันนะครับครับขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับสวัสดีครับ